เรื่องนัดผีออกอากาศจะโทรมาแต่ตายก่อน หนึ่งในเรื่องเล่าที่มีสตอรี่น่าติดตามที่สุดเรื่องหนึ่ง จริงๆ เรื่องเล่านี้เป็นเรื่องเล่าของทางบ้านจากสายที่ชื่อคุณแนน เธอโทรเข้ามาเล่าในรายการ Big Shock ทางสถานี Big เอฟ เอ็ม ซึ่งเป็นรายการเรื่องผีที่มีทีมงานคุ้นหน้าคุ้นตาจาก The Shock เพียงแต่ออกอากาศกันคนละสถานี คนละเวลากับรายการหลัง โดยวันนั้นมีขวัญ น้ำมันพราย ดีเจชื่อดังเป็นผู้จัดรายการ เรื่องเล่าผีของคุณแนนมีอยู่ว่า ตัวคุณแนนนั้นประกอบอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุก ไม่เพียงแต่ตัวเองเท่านั้น ทางครอบครัวของแฟนคือพ่อ แม่ หรือแฟนหนุ่ม ต่างก็ขับรถสิบล้อเช่นเดียวกัน โดยมีเส้นทางหลักคือกรุงเทพเชียงใหม่ เชียงใหม่กรุงเทพ แม้กระทั่งในค่ำคืนนั้น คุณแนนก็โทรมาเล่าในรายการ Big Shock ขณะที่ตัวเองจอดพักรถบรรทุกในปั๊มระหว่างทาง คุณแนนบอกว่าเมื่อไม่นานมานี้ ตนและแฟนขับรถบรรทุกจากกรุงเทพสู่เชียงใหม่เหมือนอย่างเคย ระหว่างทางก่อนเข้าเชียงใหม่จะแวะพักในบ้านที่ลำปางเพื่อนอนค้างคืน แต่คืนนั้นแฟนตนดูแปลกไป กล่าวคือแทนที่จะเข้าไปนอนในห้องด้วยกัน แฟนหนุ่มก็บ่นว่าอากาศร้อน นอนไม่ได้จะขอออกไปนอนนอกห้อง หลังนอนไปสักพัก แฟนคุณแนนก็มีอาการนอนไม่หลับอีก บ่นว่าปวดหัว คุณแนนก็ถามว่าวันนี้ไม่ได้กินกาแฟหรือเปล่า แต่แฟนหนุ่มก็บอกว่าไม่ใช่ อย่างไรก็ตาม แฟนคุณแนนก็งอแงหงุดหงิด เลยจะออกไปหน้าบ้านทั้งๆที่ก็ดึกดื่นมากแล้ว ทันใดนั้น หมาทั้งซอยก็รุมหอนประสานเสียงราววงออเคสตราชวนขนลุกมาทางบ้านคุณแนน คุณแนนเริ่มรู้สึกวิตกถึงบรรยากาศไม่ชอบมาพากล เลยชวนแฟนกลับข้างใน แต่แฟนเธอก็ยังคงดื้อดึงไม่ยอมเข้า กระทั่งคุณแนนต้องใช้จริต บอกว่าตนปวดท้องพาเข้าบ้านก่อน แฟนหนุ่มถึงจะยอมฟังก่อนจะพยุงคุณแนนเข้าบ้าน ขณะที่พยุงเธอเข้าประตู คุณแนนสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ข้างรั้วบ้านที่สูงประมาณเอว มันเป็นเงาดำที่ดูคล้ายเงาคนยืนอยู่ชิดกับรั้วบ้าน ราวกับกำลังจับจ้องสอดส่องมองพฤติกรรมคนในบ้านหลังนี้อย่างน่าขนลุก คุณแนนเหงื่อแตก รีบเร่งเร้าให้แฟนพาเข้าบ้านโดยเร็ว จากนั้นคุณแนนปิดประตูหน้าต่างทั้งหมด รวมทั้งรูดม่านทุกผืน คืนนั้นคุณแนนพยายามจะติดต่อพ่อกับแม่แฟน เพื่อจะปรึกษาบอกเล่าเกี่ยวกับสิ่งที่ตนพบเจอที่บ้าน แต่น่าเสียดายที่โทรยังไงก็ไม่มีคนรับสาย อาจเป็นได้ว่าทั้งคู่อาจอยู่ระหว่างขับรถ ไม่ว่างรับเลยจำต้องเข้านอนทั้งๆที่กลัว แต่สำหรับคุณแนนผู้น่าสงสาร นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความกลัวเท่านั้น เพราะตอนเช้ามาเธอพบรอยเท้าปริศนา รอยเท้าเปื้อนโคลนที่ย่ำจากหน้าบ้าน ข้ามธรณีประตู เข้าไปในภายในตัวบ้าน รอยที่ว่ายังตรงขึ้นบันไดไปสู่ชั้นสอง ก่อนจะหยุดที่หน้าประตูห้องนอนของเธอกับแฟน สิ่งนี้สร้างความวิตกให้แก่คุณแนนอย่างมาก เธอมั่นใจว่าก่อนนอนตนปิดและล็อกประตูอย่างดี แม้กระทั่งหน้าต่างทุกบาน ไม่มีทางที่หูขโมยหรือใครก็ตามจะเข้ามาได้แน่ เธอพาเพื่อนบ้านแถวนั้นมาดูรอยที่ว่าด้วย ต่างก็ลงความเห็นไปในทางเดียวกันว่า มันเป็นรอยเท้าคนจริงๆ คุณแนนพยายามติดต่อกับพ่อแม่แฟนอีกครั้ง ในเช้าวันนั้น แต่ความสะพรึงที่สุดก็มาถึง คุณแนนได้รับข่าวร้าย เกิดอุบัติเหตุขึ้นขณะขับรถบรรทุก พ่อแฟนเธอดับคาที่ ยังดีที่แม่แฟนไม่เป็นอะไรมาก โดยคำให้การของผู้พบเห็นเหตุการณ์ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานที่ขับรถบรรทุกอีกคัน ตามรถพ่อแม่แฟนของเธอบอกว่า ระหว่างทางมีอะไรบางอย่างตัดหน้ารถทำให้รถต้องหักหลบเข้าป่าข้างทาง จนพลิกคว่ำ โดยที่คุณแนนก็ไม่แน่ใจว่า สิ่งที่ตนพบเจอเมื่อคืน รวมทั้งรอยโคลนเมื่อเช้า มันเชื่อมโยงกับอุบัติเหตุไหม เป็นไปได้ไหมว่ามันคือลางบอกเหตุ ก่อนที่จะเกิดเรื่องเศร้า หรือแม้กระทั่ง เงาดำเจ้าของรอยเท้าปริศนา จะเป็นดวงวิญญาณของพ่อแฟนที่กระเสือกกระสนกลับมาบ้าน ดีเจขวัญน้ำมันพรายได้ฟังจบ ก็รู้สึกว่าเรื่องที่คุณแนนเล่านั้น มีบรรยากาศที่ชวนขนลุกดี เลยแนะนำให้คุณแนนนำไปเล่าในรายการดังอย่าง The Shock เอฟ เอ็ม อีกรอบหนึ่ง ผ่านไปหลายวัน ทางทีมงาน The Shock อย่างคุณบีบี โทรติดต่อทางคุณแดนกลับมาว่า คืนนี้สะดวกหรือไม่ อยากให้เธอเข้าเล่าเรื่องลางบอกเหตุในรายการ ตั้งแต่หลังตีหนึ่งเป็นต้นไป ทางคุณแนนก็ตบปากรับคำเสียงเหยียบเย็นว่า ค่ะ ได้ค่ะ คืนนั้นทางทีมงานโทรติดต่อกลับไปหาคุณแนนอีกครั้ง เพื่อจะนัดคิวประสานงาน แต่โทรยังไงก็ไม่มีคนรับสาย กระทั่งเที่ยงคืนกว่าๆ สายจากคุณแนนที่ทุกคนในห้องส่งรอคอยก็โทรเข้ามา แต่สิ่งที่จะสร้างความเซอร์ไพรส์ให้คนฟัง ไม่ใช่เรื่องเล่าผีที่คุณแนนเคยเล่า แต่กลับเป็นการแจ้งข่าวว่า ตัวคุณแนนเองก็ได้เสียชีวิตไปแล้วเช่นกัน เมื่อสามวันก่อน เรื่องคือคนที่โทรกลับมาหาทีมงาน เป็นน้องสาวคุณแนน เธอเห็นเบอร์นี้ขึ้น missed call หลายสายในโทรศัพท์ของพี่สาว เลยโทรกลับมาโดยไม่รู้ ทางทีมงานก็นึกว่าคุณแนนเลยทวงถามถึงสัญญาที่คุยกันไว้เมื่อกลางวัน แต่น้องสาวเธอกลับแสดงความแปลกใจออกมาว่า ฮะ อะไรนะ จะโทรไปเล่าได้ยังไงคุณ พี่แนนแกเสียไปได้สามวันแล้วนะ นี่หนูเพิ่งจะมาเจอโทรศัพท์ มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าของแก กำลังจะโทรแจ้งเพื่อนๆแกว่าพี่แนนเสียแล้ว คุณบีบีและทีมงานได้ฟังก็แปลกใจ มันจะเป็นไปได้หรือ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนตนเพิ่งจะสนทนากับคุณแนนอยู่เลย คุณขวัญน้ำมันพรายก็ย้ำถามกับน้องสาวคุณแนนว่า เรื่องจริงเหรอครับ ไม่ได้แกล้งล้อเล่นกันใช่ไหม โธ่พี่เรื่องแบบนี้ใครจะมาล้อเล่น นั่นเป็นคำตอบสั้นๆ แต่เคลียร์ใจกันไป ว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหก แต่อีกคำถามหนึ่งที่ยังไม่ได้รับคำตอบคือ หากคุณแนนตายไปเมื่อสามวันก่อน แล้วใครกันเล่าที่คุณบีบีและทีมงานเดอะช็อคได้คุยด้วยตอนกลางวัน ยิ่งกว่านั้น ภายหลังมีทีมงานฝันแปลกๆว่า เห็นผู้หญิงแปลกหน้ามานั่งราวกับรอคอยอะไรบางอย่างอยู่หน้าห้องจัดรายการ พอถามเธอก็บอกว่านั่งรอจะมาเล่าเรื่องสยองขวัญในรายการ บ้างก็มีคนเจอเหตุการณ์แปลก อย่างได้ยินเสียงเคาะที่โซฟา เวลาที่ทีมงานเป็นนอนงีบ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด